พระแท้วันละองค์ วันนี้ผมมีพิมพ์เศียรโตเอแบบเต็มพิมพ์มาให้ชม ขออนุญาต นำเสนอทีเดียวสององค์เลยนะครับ คลิปนี้ผมทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสม เพื่อไปในทางเดียวกันนะครับ ไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงในการขายแต่อย่างใด เรามาชมกันนะครับ ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นพิมพ์เศียรโตเอแบบเต็มพิมพ์นะฮะ นะครับ องค์พระเขาจะกดได้เต็มพิมพ์นะครับ ลึกล่ำเต็มพิมพ์ เศียรโตเอ เศียรต้องกลมโตสมชื่อพิมพ์ นะครับ เศียรกลมโตสมชื่อพิมพ์ทั้งสององค์ องค์นี้กดได้ติดชัดเนี่ยจะเห็นเส้นปาก เส้นปากขึ้นชัด เส้นนี้ดูแล้วสวยคลาสสิกดีมากๆ บางองค์ กดได้ลึกๆเนี่ยจะเห็นเหมือนใส่หมวกกันน็อกเลย องค์นี้ก็จะเห็นเห็นบางๆหน่อย องค์พระจะกดได้ลึกล่ำนะครับ ตักติดเต็มเนี่ยตักติดเต็มฐานหมอน ติดเต็มอวบอิ่มทั้งสองด้านนะครับ ใต้ตักเนี่ยจะมีเส้นพระทิพย์อยู่ ตรงนี้เราเรียกว่าเส้นพระทิพย์ เส้นพระทิพย์จะติดเต็มเส้นนะครับ แบบเต็มพิมพ์เส้นพระทิพย์จะติดให้เห็นเต็มเส้น ในส่วนแบบไม่เต็มพิมพ์นั้นอาจจะติดแค่ บางๆที่หัวเข่า อาจจะติดแค่ครึ่งเส้น ก็คือติดไม่เต็มเส้นนั่นนะฮะ ครับ ถัดลงมาองค์ไหนที่กดได้ลึกก็จะเห็นมีเนื้อเกินอยู่ตรงนี้ นี่นะครับนี่ครับเนื้อเกินเห็นไหมครับ มีเนื้อเกินอยู่ ด้านล่างใต้เส้นซุ้มจะมีรอยเว้าจะมีเม็ดเล็กๆอยู่ นี่นะครับมีเล็กๆอยู่ใต้เส้นซุ้ม ส่วนทางด้านนี้จะเป็นรอยยุบเว้าลงไปจะเป็นรอยยุบลงไป ดูด้านข้าง ตรงนี้ด้านข้างเนี่ยจะมีเนื้อเกินที่เส้นซุ้ม เห็นไหมฮะนี่ ติดชัดเจน ทั้งสององค์เลย มีเนื้อเกินติด บริเวณซอกแขนจะมีเม็ด ติดอยู่หนึ่งเม็ดเป็นจุดอยู่หนึ่งเม็ดที่ข้อศอกซ้าย นะครับ ลองพลิกดูด้านนี้ เมื่อพลิกดูด้านนี้เราจะเห็นมีเนื้อเกินที่ปลายเกตนี่ครับปลายเกต มีทั้งสององค์ แล้วก็มีเนื้อเกินที่หัวไหล่ซ้าย บางท่านอาจจะเรียกว่าอินทโน นะครับจะเรียกอะไรก็ได้นะครับขอให้เข้าใจไปในทางเดียวกันไม่ไม่ซีเรียสอะไร เนื้อเกิน ส่วนทางด้านนี้จะมีเนื้อเกินทางด้านเส้นซุ้ม นี่เหมือนกันแล้วก็เนื้อเกินที่ท่อนแขนขวานี่ครับเกินที่ท่อนแขนขวา มาดูด้านหลัง ด้านหลังองค์พระเนี่ยของพิมพ์เศียรโตเอเนี่ย หลังนี่จะเรียบแน่น แล้วก็จะมีรอยปาดขวางเห็นไหมครับมีรอยเหนอะและรอยปาดขวางในสององค์นี้เหมือนกันเลยมีรอยเหนอะแล้วก็รอยปาด รอยเหนอะรอยปาด พระจะค่อนข้างหนาพระจะค่อนข้างหนา มีการเก็บขอบขัดขอบอย่างดี บางองค์ก็อาจจะไม่ได้ขัดก็จะเห็นรอยตอกตัดนี่องค์นี้จะเห็นรอยตอกตัดอยู่ นี่ครับ นี่คือลักษณะคร่าวๆของพิมพ์เศียรโตเอแบบเต็มพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์นิยมสุดของรุ่นร้อยปี ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของพระทั้งสองท่านนะครับขอบคุณพี่สมพศโชติรุ่งเรืองกร พี่เสกสรรที่ได้อนุเคราะห์นำพระทั้งสององค์มาให้ผมได้ทำคลิป เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสมให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ